ใครสายคาเฟ่ขนมหวานแนวคิคุอาโนเนะเดี๋ยวจะพามาดูร้านนี้ ลองดูบัวลอยสิยังมีความเป็นพาสเทลเลยแล้วก็ขนมหวานอื่นๆน่ะก็แบบดูน่ากินน่ากินไปหมดแต่ละอย่างนี่แบบ
ดู
colorful มากๆที่พามาชื่อว่าร้าน
ร้าน
Malika อยู่ที่ปัตตานีนี่เอง เดี๋ยวจะพามาดูว่าข้างในร้านเป็นยังไงบรรยากาศนอกร้านเนาะเราเองก็แบบสามารถที่จะจอดรถข้างหน้าได้เสร็จเราเองก็เดินเข้ามาข้างในลองดูซิว่าข้างในอ่ะดูจากข้างนอกก็แบบดูน่านั่งมากงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาพร้อมกันเลยดีกว่าว่าข้างในอ่ะจะแบบดูดีน่านั่งแค่ไหนเคาน์เตอร์สั่งอาหารเขาเองก็จะมีขนมหวานของร้านนี่แหละที่เขาอ่ะแพ็คเป็นกล่องๆเราเองก็สามารถที่จะซื้อกลับไปกินที่บ้านได้ concept ของร้านนี้เองก็จะแบบใช้โทนสีที่เป็นสีพาสเทลอ่อนๆไม่ว่าจะเป็นสีชมพูอะไรแบบดูน่ารักมากบรรยากาศโซนที่นั่งของร้านก็จะมีอยู่หลายโซนที่แบบสวยๆทั้งนั้นตอนนี้เมนูแรกก็ได้กันแล้วเป็นเมนูไอศกรีมอัญชันราดด้วยกะทิมะพร้าวอ่อนจะเป็นเนื้อมะพร้าวที่เขาอ่ะใส่ลงมาในถ้วยด้วย
ไง จอด ไป จุด คอน บรรยากาศ ตอน นี้ก็
แล้วก็ภายในถ้วยเองก็จะมีบัวลอยสีต่างๆเมนูที่ได้มาแบบดูน่ากินกันมาก
เม
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ารสชาติของจานเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็เริ่มจากตัวบัวลอยแล้วก็กะทิกันก่อน
เรา
ซึ่งตัวกะทิอ่ะมีความหอมมากคราวนี้ก็จะมาลองชิมตัวไอศกรีมอัญชันกันต่อว่ารสชาติอ่ะที่ได้จะเป็นยังไงสลับตัวรสชาติของไอศกรีมอ่ะก็จะแบบมีความหอมละมุนของตัวนมที่เขาทำแล้วก็อื้อหือฟินสำหรับอีกเซตหนึ่งที่
คราว ซึ่ง
Sararif สั่งก็จะเป็นเซตที่มีขนมไทยต่างๆ ซึ่งในจานเนี่ยก็จะแบบมีหลากหลายเลยคราวนี้เราเองก็มาต่อกันอีกเมนูหนึ่งซึ่งเมนูเนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวของที่เนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนเป็นไงกันบ้างตอนนี้น้ำลายไหลกันหรือยังเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงข้าวเหนียวมะม่วงของร้านเนี่ยเขาเองก็จะแบบให้หัวกะทิที่มีความเข้มข้นเราเองก็มาราดบนข้าวเหนียวมูนแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราเองก็จะตักมะม่วงกินพร้อมกับตัวข้าวเหนียวมูนเนาะซึ่งตัวข้าวเหนียวมูนเนี่ยก็จะแบบมีความหอมกะทิส่วนตัวมะม่วงของเขาก็จะแบบมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆที่แบบชอบกินแนวข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะก็อยากให้ลองเมนูนี้คราวนี้มาดูเมนูเครื่องดื่มที่
คราว ซึ่ง เดี๋ยว ใคร
Sararif สั่งกันบ้างเนาะนี่ก็จะเป็นน้ำลำไยสด แล้วก็ตามมาด้วยชานมไทยนมสด ซึ่งรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยว Sararif จะมาบอก ซึ่งรสชาติของน้ำเนี่ยก็จะแบบมีความหอมลำไยแล้วก็บอกเลยครับว่าทุกเมนูที่สั่งอ่ะมีความหวานน้อยทุกเมนูเลย